สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดกับให้กับลุงพลกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมตัวใส่บาตรนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะส่งข้อความดีๆนะคำปรารถนาดีนะอวยพรให้กับคุณลุงกันนะครับผม
กี้ กี้นี่หลุดแล้วเหรอน่ะ
ไหนอะ
นิกกี้มันหลุดแล้วแต่มัน
มันจะติดกล้วยไม้ แทนประตูเลยไหม
แล้วปิดแล้วแก
อ๋อ ปิดได้เพราะประตูมันเข้าด้านใน
แล้วถ้าแกเปิดเข้าเปิดออก นี่นะตรงนี้หน้าบ้าน
มันจะติดกล้วยไม้หรือเปล่า
นี่ลองตรงนี้ก่อน เอาตัวกล้วยไม้ออก
เดี๋ยวเอากล้วยไม้
เอากล้วยไม้ไปใส่ทางโน้น ปิดก่อนที่จะปิดนะ เอากล้วยไม้
ต้องให้ตึงกล้วยไม้จะได้สวย ให้นับตึงยัง ทันถึง ถึงนับ เหมือนจะนับตึง
ใช่ไหม วันนี้ถ้าใครอึ้งยง
เอาน้ำ นับตรงนี้ก็ได้นะไม่ต้อง
นี่ออกชื่อ โอ้ที่
พอแล้ว
พระยังไม่มาไปเลย
ก็ไปที่ไปด้วยกันนะ
ไปเอากล้วยไอ้นั่น
นะไปด้วยกันมา
ไม่มันตึงแล้ว
ไม่ไปเอาต้นซากุระ
เดี๋ยวจะไปเอาต้นซากุระมานะ
ไปต้นซากุระ
ไปเร็ว เร็วก่อนที่เรา
ไปเอาต้นซากุระทุกท่านอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะไปเอาต้นซากุระ
ทุกท่านอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวเรา
ตรงนี้ก็เห็นก็ได้ว่า ตรงไหน
นี่
มาแล้ว
นายหันกล้องไปที่ด้วย
หมุนหมุนเสือหมุน
หมุนหน่อย
หมุน หมุนข้างใน
นายหมุนใหม่
เออเดี๋ยวพักเหนื่อยอะ
เอามันไปเก็บดีกว่า ต้นฮัก ต้น
โอ้ยเหนื่อย โอ้ยแม่แหก หมุน หมุนแล้วก้านออกอะ
หมุนหน่อย
เหนื่อย วางมันจะกลัว
เดี๋ยว นั่นแหละเราจะหมุน เราเอียงหน้าก่อนนะเอียงหน้าให้กิ่งมันหลุดแล้วก็หมุน
ไหวปะ
ลุกไหล
เออ เอออย่างนั้นแหละ
อีกรอบนึงอีกรอบนึงโอเค
เออ เดี๋ยวก็ไปหน่อย
อ่ะถอยหลังนิดนึง หนึ่งสอง พอ โอเค
สวยค่ะ ถ่ายรูปเสือสวยไหม
สวยแล้ว สวยแล้ว ลิ้นห้อยเลย
ไม่ค่อย ร้านก็ไม่เปิด
เหนื่อยจนลิ้นห้อย <laughs> เป็นไงครับสวยหรือยังครับทุกท่านนะฮะ
งามหรือยังถามดิ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับนะฮะดูโฆษณาดูคลิปเก่าๆให้ด้วยนะครับผมนะฮะขอบคุณทุกท่านที่นะส่งความปรารถนาดีนะฮะ มาให้ลุงเนาะนะฮะเราส่งมาในช่องเสือพาไปนะฮะทุกๆข้อความที่ผ่านพี่เสือก็เหมือนกับพี่เสือได้ส่งต่อข้อความดีๆเหล่านั้นนะฮะไปให้ลุงนั่นเองนะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นก็ วันนี้เป็นวันดีเนาะเป็นวันเกิดของวันคล้ายวันเกิดของคุณลุงนะอายุครบ 45 ปีในวันนี้นะฮะ อวยพรวันเกิดให้กับคุณลุงกันนะครับผมนะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับนะฮะขอบคุณทุกๆข้อความที่ ส่งมานะครับผมนะฮะ เหนื่อยนะ <laughs> ที่หอบ ที่หายใจคือเหนื่อยนะไม่ใช่อะไรนะเหนื่อยนะฮะรู้สึกป้ายจะเอียงนิดหน่อยนะครับผมนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเหรอ
ของพี่นัทนั่นแหละที่สวยนะ
ขอบคุณ FC 2,000 ท่านนะคะ ที่อยู่ในช่องนะคะ ขอบคุณมาก รอใส่บาตรด้วยกันนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ Happy Birthday ด้วยนะคะ อวยพรให้กับลุงพลด้วยนะคะ วันนี้วันเกิดนะคะ
ฮะ
แอนบอกเสือถอยถังน้ำแข็งอีก อ๋ออันนี้ น่าจะเป็นโครงการเลี้ยงอาหารอยู่ตรงนั้นนะคะค่ะ
โอ้ย ฟ้ามายังอ่ะ อวยพรวันเกิดให้ลุง
เดี๋ยว
อวยพรวันเกิดให้ลุง
เราจะต้องมี ของกินมาอีกนะคะช่วงมื้อเที่ยงนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวใส่บาตรเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาต้นฮักทำความสะอาดตรงนี้นะคะ เช็ดโต๊ะเช็ดอะไรเนาะต้นฮักเนาะ กวาดอะไรเรียบร้อยนะคะ พระมาแล้วโอเคค่ะพระมาแล้ว
เอามาแล้วนะ มายัง
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นครับ มาอวยพรโอ้ย <laughs> พูดผิดเหนื่อยจนพูดผิด <laughs> มาอวยพรให้กับลุงกันนะครับทุกท่านนะครับ
อวยพรวันเกิด พี่เสือตั้งหัวข้อ
คุณตาชาญก็มาแล้ว
ให้เป็นคนรับมาแล้วใครจะรับให้
นี่นะคะ
คุณตาชาญมาแล้วนะครับผมนะฮะ
กล้อง กล้องผมไปไหนอ่ะ
ตอนนี้พระคุณเจ้ามาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามารอใส่บาตรร่วมกันนะครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับทุกท่านนะวันนี้เป็นวันดีวันมง
นี่นะครับก็
เรามาร่วม
เป็นวัน
อนุโมทนา
สาธุ
ที่
สาธุ
อนุโมทนาบุญด้วย
เราจะมาได้
นะครับ
กันนะคะ
ร่วมการใส่บาตรนะอวยพรนะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวผมต้นฮักกกอกก็จะใส่
พี่แอนตั้งจิตอธิษฐาน
ใน
บาตรด้วยนะ
ด้วยกันนะ
วันเกิดคุณลุงกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
อวยพรให้ลุงมีสุขภาพแข็งแรง
ผมขออนุญาตใส่บาตรก่อนนะครับ
มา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  มา
ดีแล้วมึงน่ะมันดีแล้วไม่ต้องออกมา
นั่งเลยนะ นั่งนี่
งับไปไกลแท้
เดี๋ยวเพื่อนก็มาใกล้เลยเดี๋ยวมาทางนี้
บ้านแล้ว
เดี๋ยวไม่ต้องออกไปไม่ต้องเดี๋ยวท่านก็เดินมาเพราะว่ากลัวรถไงกลัวรถไง มีกล้องใครอยู่ต่าง กลัวรถ
ต้นฮักบางกอก
ช่วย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 
เก็บมาหน่อยย่าสิ
หล่น ก็เป็น ยูทูบเบอร์นะคะ ใส่บาตรนะคะ
โอ้ยกินบ่
ก็อาจารย์กรวดน้ำค่ะพ่อ รับเอาปัจจัยแล้วใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้ลืมถอดหมวก
นะครับก็นี่นะครับ
นี่นะคะ
ป้าแตนก็
สาธุสาธุ
ใส่บาตรด้วยนะครับในตอนเช้า
สาธุนะลืมถอดหมวกนะ FC
สาธุค่ะ FC
นี้นะครับนี่นะครับ
นะคะ
ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านนะฮะวัน
แล้วก็
ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะ
นี้นะฮะ
ใส่บาตรเรียบร้อยนะครับ
คะ สาธุสาธุ
ไปหาป้ากัน
สาธุสาธุด้วยกันนะครับผม
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะฮะ
ใส่บาตรแล้วก็มาหาป้าค่ะ
อืม
นี่นะคะ
ผมก็อุตส่าห์ปลุกดีพอดี
เข้าไปถามเน่
หนัง อามาที่หลังเขาละเท่านั้นแหละ
ถามเน่
อวยพรอะไรให้ลุงครับ
ฮะ
ขายของอยู่
ถามหยัง
อวยพรอะไรให้ลุงไหมครับคุณ
ฮะ
อวยพรอะไรให้ลุงไหม
ยังไม่โอย
ไม่ได้พรใส่บาตรทุกครั้งก็จะ เรียกว่าเวลาใส่บาตรจะอธิษฐานเนาะก็แค่ให้ขอก็แค่ขอให้เรามีความร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็เจริญยิ่งขึ้นไป
อืม ค่ะ
แค่นั้นแหละเรา ไม่ขออะไรมากถ้าขอเองก็คือสุขภาพ
พี่นิสาอวยพร ลุงนะ
ครับ
ที่อย่างทุกอย่างมันก็จะตามมาเองแหละถ้าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สุขภาพจิตสุขภาพใจเราแข็งแรงแล้วก็เราสามารถจะขอก็จะเป็นอย่างนี้แหละขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ได้แล้ว
แล้วทุกคนใส่บาตรขออะไรอ่ะ
ขอให้ลุง
ฮะ
แข็งแรง
เราต้องขอให้ตัวเอง
ก็ขอเหมือนกันแหละ
เราต้องขอให้ตัวเองแข็งแรง
ครับ
ถ้าลุงแข็งแรงทุกคนไม่แข็งแรงก็จะไปด้วยกันไม่ได้นะ
ขอให้ตัวเองบ้าง ขอให้แต่คนอื่นเดี๋ยวตัวเองห้อยเขาเลย
โอเคครับ
อ่า
บอกโอเคนะ
เนี่ยตอนเช้า
ป้าพี่นิสาบอกเป็นไงเรื่องป้ายชอบไหมนะพี่นิสาอยู่ในช่องเขาไปส่งรายการนะจ๊ะ
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้าเนาะนะคะ
ชอบ เรื่องป้ายเรื่องต้นไม้
จากป้าก็มาใส่บาตรนะคะลุง
เรื่องจัด
อ๋อป้ายติดน่ะเหรอ
ไม่ได้ออกมาลุงสวดมนต์นะคะ
โอเคไหม
มันต้องถามลุง
ลุงสวดมนต์อยู่ด้านใน
อ๋อต้องถามลุงแล้วต้องถามเจ้าของวันเกิดพี่นิสา
นะคะ
เกิด
เขาบอกพี่
แต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณ
บอกเพิ่งเอามาเมื่อเช้านี้
นิสา
จัดงานกัน
มากๆนะคะ
นิสารับนิสา
เดี๋ยวตอนเที่ยงนี้จะมีของกินตรงนี้
คุณ
เราเดี๋ยว
ทั้งหมดเลย
ป้าครับ
จะดูกันว่าเย็น
ค่ะมีจากช่อง
จะพาคุณลุงพลไป
นี้เป็นยังไงกันบ้าง
ของเอ็มก็มีปอเปี๊ยะ
ไหนครับวันนี้
ฮะ
ย่า
วันนี้เรา
จะพาลุงพลไปไหน
มีปอเปี๊ยะมีผัดหมี่สุกแล้วก็จะมี
ต้องถามเขาว่า
จะพาลุง
เงาะ 20 กิโล
ลุงพลจะพาใครไปไหน
ของเสือก็จะมีน้ำ
ต้องถามกลับกันใช่ไหม
สาวปานก็มีน้
ถามกลับกัน
เขาขับรถมาเป็น
ำย่ามีอะไร
ขับรถมาเป็น
ย่าไปกับลุงใช่ไหม
ไปไหนก็เดี๋ยวก็รู้เองเนาะกลับมานะป้าเนาะ
ไม่มี
ไปเดี๋ยวไปเรียกลุงออกมาดูด้วยนะป้านะ
ค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
นี่นะครับบรรยากาศความสีสันความสวยงามที่หน้าบ้านลุงนะเนื่องจาก นะวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณลุงนะอายุครบ 45 ปีอย่างนี้นะฮะ มี FC นะจากคุณนิสานะครับผมนะฮะ คุณดวงนะฮะคุณนิสาคุณ แพรวานะช่องลินดาสตอรี่นะฮะ
โอ้เดี๋ยวจะเหยียบหัวพวกสู
ร่วมประสานใจนะครับจากนะฮะความสวยงามนะฮะเนรมิตให้นะฮะ
หน้าบ้านเลยวันนี้
บรรยากาศเป็นใจมากเลยต้นซากุระมาพี่อ๋อ
จัดโดยต้นไม้นี้จัดโดยช่อง
หมอกลง
D-Day Family นะฮะช่อง D-Day Family นะเป็นคนจัดต้นไม้นี้นะครับ
โอ้มันเข้าบรรยากาศเลยเนาะ
ใช่เข้ากับบรรยากาศเด๊ะ
อ๋อหมอกลงสักอันเป็นเพราะต้นซากุระ
ใช่
ซากุระมาหมอก